หากเราจะพูดถึงการแข่งขันฟุตบอลที่คนทั้งโลกต่างเฝ้ารอคอยนั้น คงเป็นการแข่งขันฟุตบอลระหว่างสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลกับสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือที่สื่อมวลชนไทยเรียกว่าศึกแดงเดือด ถือเป็นอีกหนึ่งในการแข่งขันนัดสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฟุตบอลยุโรป ทั้งสองทีมเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จในอังกฤษ โดยผลงานการคว้าแชมป์ของทั้งสองทีมรวมกันไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถ้วย ทั้งนี้นอกเหนือจากการแข่งขันบนสนาม ทั้งสองทีมยังมีรายได้มากมายจากผู้สนับสนุนและแฟนฟุตบอลทั่วโลก นักฟุตบอลที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างยาวนานอย่างไรอันกิกเคยกล่าวไว้ว่าบางทีการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจเป็นการแข่งขันที่โด่งดังที่สุดในฟุตบอลอังกฤษ โดยการแข่งขันของทั้งสองทีมมักจะเกิดขึ้นในตอนกลางวัน เนื่องจากสื่อให้ความสนใจและเพื่อไม่ให้แฟนฟุตบอลดื่มเหล้ามากจนเกินไปก่อนเริ่มเกม เดี๋ยวเรามาดูประวัติศาสตร์ของศึกแดงเดือดนี้กันบ้างครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับผมช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยครับ เพื่อที่คนอื่นจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยนะครับ การแข่งขันเกิดขึ้นชัดเจนระหว่างทั้งสองเมืองในช่วงยุคอุตสาหกรรม ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเกิดการแข่งขันทั้งในด้านวัฒนธรรม การค้าขาย หรือแม้กระทั่งการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์ เนื่องจากทั้งสองเมืองใหญ่นี้ตั้งอยู่ห่างกันเพียง ห้าสิบหก กิโลเมตร และช่วงนี้เองที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีชื่อเสียงในด้านอุตสาหกรรมเครื่องจักร ขณะที่ลิเวอร์พูลเป็นเมืองท่าที่สำคัญ ทำให้ทั้งสองเมืองต่างต้องพึ่งพากันและกัน แมนเชสเตอร์ต้องพึ่งพาลิเวอร์พูลในการส่งออกสินค้าไปทางเรือ ส่วนลิเวอร์พูลก็ต้องเก็บค่าผ่านทางจากแมนเชสเตอร์ แต่เมื่อมีการขุดคลองเดินเรือที่แมนเชสเตอร์ขึ้น เรือก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางผ่านเมืองลิเวอร์พูลอีกต่อไป สามารถส่งสินค้าโดยตรงถึงแมนเชสเตอร์ได้เลย คลองเดินเรือนี้สร้างเสร็จในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ถือว่าเป็นคลองเดินเรือที่ยาวที่สุดในโลก การสร้างคลองส่งผลทางการค้าทำให้เกิดการสูญเสียงาน และความไม่พอใจแก่ชาวเมืองลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก ดังนั้นนักประวัติศาสตร์จึงลงความเห็นว่านี่เป็นสาเหตุของความบาดหมางระหว่างสองเมืองนี้ หากเราสังเกตดีๆนั้นตราสโมสรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีสัญลักษณ์รูปหรือแสดงให้เห็นถึงคลองเดินเรือแมนเชสเตอร์และสะท้อนให้เห็นรากเหง้าของการค้าของแมนเชสเตอร์อย่างไรก็ตามสัญลักษณ์รูปเรือก็มีปรากฏในตราสโมสรของแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นกัน แต่แล้วทุกอย่างมีขึ้นก็ต้องมีลงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อุตสาหกรรมของทั้งสองเมืองนี้อยู่ในจุดขาลง แต่ทั้งสองเมืองนี้ก็กลับมาสู่จุดประสบความสำเร็จอีกครั้งโดยทั้งสองเมืองนี้เป็นที่รู้จักกันในฐานะเมืองระดับโลก แมนเชสเตอร์ได้เป็นเจ้าภาพจัดกีฬาเครือจักรภพปี สองพันสอง ขณะที่ลิเวอร์พูลได้รับการกำหนดเป็นเมืองหลวงทางวัฒนธรรมของยุโรปในปี สองพันแปด และตอนที่ทั้งสองเมืองก่อตั้งสโมสรฟุตบอลขึ้นมา มันก็กลายเป็นอีกหนึ่งตัวแทนของการปลดปล่อยความบาดหมางระหว่างทั้งสองฝ่ายไปในที่สุด ต่อมาเรามาดูสถิติความสำเร็จของทั้งสองทีมกันบ้างครับลิเวอร์พูลคว้าแชมป์รายการใหญ่มาแล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบ สมัย ประกอบด้วยแชมป์พรีเมียร์ลีก สิบเก้า สมัย เอฟ เอ คัพ แปด สมัย ลีกคัพ เก้า สมัย แชมเปี้ยนลีก หก สมัย ยูโรปาลีก สาม สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ สี่ สมัย ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ หนึ่ง สมัย คอมมูนิตี้ชิลด์ สิบหก สมัย เดอะแชมเปี้ยนชิพ สี่ สมัย ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์รายการใหญ่มาแล้วทั้งสิ้น หกสิบเก้า สมัย ประกอบด้วยแชมป์พรีเมียร์ลีก ยี่สิบ สมัย เอฟ เอ คัพ สิบสอง สมัย ลีกคัพ หก สมัย แชมเปี้ยนลีก สาม สมัย ยูโรปาลีก หนึ่ง สมัย คัพวินเนอร์คัพ หนึ่ง สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ หนึ่ง สมัย ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สอง สมัย คอมมูนิตี้ชิลด์ ยี่สิบเอ็ด สมัย เดอะแชมเปี้ยนชิพ สอง สมัย หากแต่ว่าครั้งหนึ่งเคยมีเรื่องที่หลายคนไม่เคยทราบว่ายอดผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเซอร์แมตต์บัสบี้เคยเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลมาก่อน บุรุษผู้มีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์อันยาวนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเป็นผู้นำสโมสรปีศาจแดงคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้เป็นครั้งแรก เคยเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลโดยลงเล่นไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบห้า นัดทำได้ สาม ประตู อีกทั้งยังเคยได้รับข้อเสนอให้เป็นผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลอีกด้วย เพียงแต่เจ้าตัวปฏิเสธและตัดสินใจไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทน แต่หากจะพูดถึงเรื่องการซื้อขายนักเตะของทั้งสองทีมแล้วนั้น ไม่มีการซื้อขายนักเตะโดยตรงระหว่างทั้งสองสโมสรมายาวนานเกือบ ห้าสิบแปด ปีแล้ว โดยผู้เล่นคนสุดท้ายที่ทั้งสองทีมซื้อขายกันโดยตรงระหว่างกันก็คือฟิลซิตนอนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ โดยเป็นการย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาลิเวอร์พูลถึงอย่างไรก็ตามกาเบรียลไฮเซ่อดีตแบ็กซ้ายทีมชาติอาร์เจนตินาเกือบกลายเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนกฎเหล็กที่ว่านี้คนแรกในรอบทศวรรษหลังลิเวอร์พูลติดต่อขอซื้อตัวกาเบรียลไฮเซ่ในปี สองพันเจ็ด อย่างไรก็ดีดีลนี้ไม่เกิดขึ้น เพราะว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตะโกนใส่หน้าเอเย่นต์ส่วนตัวของไฮเซ่ไปดังๆว่าแกไม่รู้หรือไงว่ายูไนเต็ดไม่มีวันขายนักเตะให้ลิเวอร์พูลและด้วยคำพูดนี้เองแบ็กซ้ายทีมชาติอาร์เจนตินาจึงได้ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแทน ในประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบันยังคงมีนักเตะเพียงแค่ สิบสอง คนเท่านั้นที่เคยลงเล่นให้ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านการซื้อขายกันโดยตรง และอีกเรื่องที่หลายคนอาจไม่เคยรู้เลยก็คือแทบไม่น่าเชื่อเลยครับว่าสโมสรที่มีอายุ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และลิเวอร์พูลที่มีอายุถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ปี และเคยคว้าแชมป์ถ้วยยุโรปได้รวมกันถึง ยี่สิบเอ็ด trophy เพิ่งเคยจะเผชิญหน้ากันในเวทีฟุตบอลยุโรปเพียงแค่ครั้งเดียวในปี สองพันสิบหก โดยเป็นการแข่งขันในศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์รวม สอง นัด สาม ประตูต่อหนึ่งครับผมเอาละหลังจากเราไปดูประวัติศาสตร์ของทั้งสองทีมมาแล้วว่าทำไมทั้งสองทีมนี้มีความบาดหมางกันนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูนัดต่อไปที่ทั้งสองทีมจะลงแข่งกันนั่นก็คือเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์จะมีขึ้นในวันที่ ห้า เดือนมีนาคม สองพัน ยี่สิบสาม มีขึ้นเวลา ห้าทุ่มครึ่งของเวลาประเทศไทยครับ ถึงแม้ว่าอันดับของทั้งสองทีมจะต่างกันพอสมควรนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับสาม ลิเวอร์พูลอยู่อันดับหก แต่ว่าฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมในช่วง ห้า นัดหลังสุดมีความเหมือนกันมาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้า นัดหลังสุด ชนะได้ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนลิเวอร์พูล ห้า นัดหลังสุดก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เหมือนกันครับผมส่วนสถิติของทั้งสองทีมที่เจอกันมาครับ เจอกันมาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เกม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเอาชนะได้ เจ็ดสิบสอง เกม ส่วนลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ หกสิบสอง เกม และทั้งสองทีมก็เสมอกันทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด เกม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถยิงประตูได้ สองร้อยสี่สิบแปด ประตู ส่วนลิเวอร์พูลสามารถยิงประตูได้ สองร้อยสามสิบเจ็ด ประตู ซึ่งเป็นสถิติที่สูสีกันมากเลยทีเดียวครับ ส่วนผู้เล่น key man ของทั้งสองทีมฝั่งลิเวอร์พูลจะเป็นโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่ตอนนี้ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไปแล้วทั้งสิ้น เก้า ประตูด้วยกัน ส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดที่ช่วงหลังในฟอร์มดีมาก ซึ่งล่าสุดแรชฟอร์ดสามารถยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไปแล้วทั้งสิ้น สิบสี่ ประตูด้วยกันครับ ส่วนสถิติการเจอกันในแอนฟิลด์ ห้า นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลครับผม เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่านะครับ ลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึง สาม ครั้งแล้วก็เสมอ สอง ครั้ง โดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยในแอนฟิลด์ถึง ห้า เกมแล้วครับ และมีอีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถยิงประตูในแอนฟิลด์ได้เพียงแค่ หนึ่ง ประตูนะครับ ในช่วง ห้า นัดหลังสุด ยังไงแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แฟนบอลลิเวอร์พูลก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ห้าทุ่มครึ่งวันอาทิตย์ที่ ห้า เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ แล้วก็ช่วยกดถูกใจให้ด้วยครับผมเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ ส่วนคลิปในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม